สวัสดีครับ เราอยู่ในเรื่องของฟังก์ชันกำลังสองนะครับ ฟังก์ชันกำลังสองคืออะไร ฟังก์ชันกำลังสองคือการศึกษาเกี่ยวกับฟังก์ชันของเส้นโค้ง ที่เราเรียกว่าพาราโบลาครับ เส้นโค้งนะครับที่เราเรียกว่าพาราโบลา แล้วไอ้เส้นโค้งที่บอกว่าเป็นพาราโบลาเนี่ย มันมีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไร เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างที่เราเห็นเส้นโค้งแบบพาราโบลาในชีวิตประจำวันให้ดูนะครับ ว่ามันมีลักษณะเป็นแบบไหนบ้างนะครับ มาดูที่ตัวอย่างแรกครับ เห็นไหม เชือกแขวนป้าย Happy Birthday ครับ อันนี้ Happy Birthday to you เห็นนะครับ เชือกนะครับ ตัวเชือกแขวนป้ายก็คือตรงนี้ครับ ตัวเชือกแบบเนี้ยลักษณะหนูจะเห็นว่าเป็นเส้นโค้งถูกไหมครับ หนูจะเห็นว่ามันเป็นเส้นโค้งฟืบเป็นเส้นโค้งฟืบแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ครับ เราก็จะเรียกว่าเส้นโค้งพาราโบลา เราจะเรียกว่าเส้นโค้งพาราโบลา โอเค มาต่อในตัวอย่างที่2นี่เห็นไหมครับ จะเป็นปากอุโมงค์รถ ปากอุโมงค์รถนะครับ ตรงนี้ที่เป็นปากอุโมงค์ ตรงนี้ครับที่เป็นลักษณะของครึ่งวงกลมเนี่ย ตรงเนี้ยก็จะเป็นเส้นโค้งนะครับ เส้นโค้งลักษณะนี้เราเรียกว่าเส้นโค้งพาราโบลา ถามว่า2รูปนี้ครับ ตัวเส้นโค้งจะมีความแตกต่างกันนิดนึง คืออะไรเอ่ย ถ้าเป็นเส้นโค้งลักษณะที่เป็นป้าย Happy Birthday ครับ มันจะเป็นเส้นโค้งแบบปลายเปิดด้านบน หรือเราจะเรียกว่าพาราโบลาแบบหงายนะครับ ส่วนถ้าเป็นลักษณะแบบปากอุโมงค์แบบนี้ มันจะเหมือนชามที่คว่ำลงถูกไหมครับ ก็จะเป็นลักษณะของพาราโบลาแบบคว่ำเห็นนะมาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งครับ อันนี้ตัวอย่างในชีวิตประจำวันที่เราเห็นคือการชูตบาสหรือการโยนบาสเข้าห่วงแบบนี้ ตรงไหนล่ะครับที่มันเป็นลักษณะของเส้นโค้งพาราโบลา คือแนวทิศทางครับ แนวทิศทางของการชูตครับแต่นะจากปลายแบบนี้ตึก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 ในสามมิติแล้วจึกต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 ึกลงห่วง ลักษณะแบบนี้ครับ ก็จะเป็นการเคลื่อนที่ในลักษณะเส้นโค้งนะครับ ในแนวโค้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของพาราโบลาคว่ำนะหรือเป็นสิ่งก่อสร้างอื่นๆนะครับ พาไปดูต่างประเทศบ้างนะครับนี่รู้จักไหมเอ่ยว่าที่นี่คือที่ไหน ที่นี่คือที่ไหนครับ ที่ไหน สะพานอะไรเอ่ย อ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไรครับสะพานที่ไหนเอ่ยรู้ไหม ที่นี่คือสะพานอะไร ซิดนีย์ฮาร์เบอร์นะครับสะพานซิดนีย์ฮาร์เบอร์ ตั้งอยู่ที่ประเทศอะไรเอ่ย ออสเตรเลียตั้งอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะครับภาพนี้มีตรงไหนที่เป็นส่วนโค้งพาราโบลาเอ่ย สะพานซิดนีย์เนี่ยตรงไหนเอ่ย นี่เลยครับตรงโครงสร้างสะพานนี่เลย นะครับโครงสร้างสะพานนี่เลยเป็นโค้งพาราโบลา นะครับเป็นโค้งพาราโบลาแบบคว่ำ แบบคว่ำเนาะคว่ำลงนะครับนี่คือสะพานซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย ต่อมาอันนี้ครับน่าจะเห็นในหนังบ่อยๆนะครับโดนถล่มอยู่ประจำเลยในหนัง คือสะพานโกลเด้นเกต สะพานโกลเด้นเกตนะครับอยู่ที่สหรัฐอเมริกา สะพานโกลเด้นเกตนะครับเด็กๆลองสำรวจซิว่า ตรงไหนครับที่เป็นส่วนโค้งของพาราโบลา ใช่ตรงนี้ครับคือ เส้นที่แขวนเนี่ยเนาะเป็นสะพานแขวนใช่ไหมครับ ครูจับคู่ถูกไหมเนี่ย โอเคถูกต้องนะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็เส้นนี้ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นพาราโบลาแบบ ไหนครับแบบหงายขึ้นนะครับเปิดบนนะครับแบบหงายขึ้น เห็นนะ ทีนี้ครับมาดูต่างประเทศกันไปแล้วมาดูที่ไทยแล้วบ้างครับที่ไทยนี่คือสะพานแขวนแม่กวงอุดมธารานะครับจังหวัดเชียงใหม่ ชัยเมียงเชียงใหม่ของเรา นะ ก็คล้ายๆกับสะพานโกลเด้นเกตถูกไหมมีความสวยงาม ไม่น้อยเลยนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ถ้าพ้นโควิดแล้วลงไปเที่ยวดูนะครับมาตรงไหนเอ่ยที่มันเป็น เส้นโค้งพาราโบลาอันนี้เป็นเส้นโค้งที่แบบ กว้างนิดนึงนะครับนี่ตรงนี้เลยเห็นไหมเอ่ย อ้าวครูลากผิด ตาลาย แบบนี้เลยเห็นไหมครับ ก็จะเป็นโค้งเหมือนกันนะครับแต่มันจะโค้งแบบ โค้งมากๆเปิดกว้างมากๆเปิดบนมากๆเลยเห็นไหมครับ บานออกมากๆเลยแบบเนี้ย ก็จะเป็นเส้นโค้งพาราโบลาบ้างเป็นด้วยเป็นเส้นโค้งพาราโบลาด้วยนะครับอันนี้คือสะพานแขวน เขื่อนแม่กวงอุดมธารานะครับจังหวัดเชียงใหม่ หรือจะเป็นน้ำพุแบบนี้ก็ได้ น้ำพุก็นี้ก็จะมีเส้นโค้งพาราโบลาอยู่มากมายมหาศาลเลย ถึงขั้นมากมายมหาศาลไหม ก็ไม่เนาะก็คือตาม ท่อน้ำที่ ดันน้ำพุ่งขึ้นมานะครับก็จะมีส่วนโค้งพาราโบลาอยู่แบบนี้ ฟืบไปเนาะก็จะคล้ายๆกับการชูดบาสนะครับก็คือจะเป็นลักษณะส่วนโค้งของการเคลื่อนที่ นะครับส่วนโค้งการเคลื่อนที่เนาะอันนี้คือตัวอย่างคร่าวๆครับที่นักเรียนอาจจะได้เห็นหรือเคยเห็น ในชีวิตประจำวันถ้าเด็กๆเคยเห็นเส้นโค้ง ที่เป็นลักษณะนี้ นักเรียนรู้นะครับว่ามันคือเส้นโค้งพาราโบลา นักเรียนเคยเห็นเส้นโค้งพาราโบลาในชีวิตประจำวันหรือแถวๆบ้านหนู อยู่ในสิ่งไหนบ้างนะครับลองมาแชร์กับคุณครูนะว่าหนูเจอแบบไหนบ้างสามารถแชร์ภาพได้นะครับใต้โพสต์นี้เลยนะครับอ่ะทีนี้มาดูว่าไอ้ กราฟของฟังก์ชันกำลังสองเนี่ยหรือกราฟพาราโบลาเนี่ย มันมีรูปทั่วไปหรือมันมีฟังก์ชันอย่างไรนะครับมาดูกันดีกว่า นะครับ ทีนี้ครับมาดูที่รูปทั่วไปของฟังก์ชันกำลังสองหรือรูปทั่วไปของฟังก์ชันที่เป็น มีรูปออกมาเป็นรูปพาราโบลาเนี่ยมันมีลักษณะยังไงนะครับ รูปทั่วไปของฟังก์ชันกำลังสอง ฟังก์ชันกำลังสองคืออะไรก่อน ฟังก์ชันกำลังสองคือฟังก์ชันที่อยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c คุ้นไหม คล้ายๆกับ ลักษณะของพหุนามไหมเอ่ย เนาะคล้ายๆกับพหุนามเลยเนาะแสดงว่าหนูอาจจะต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับ การแยกตัวประกอบพหุนามการ ใช้ความรู้พหุนามในการจัดรูปต่างๆด้วยเนาะนะครับเดี๋ยวตอนนั้นเราค่อยมาทบทวนกัน เมื่อ a b c เป็นค่าคงตัวค่าคงตัวคือตัวเลขแหละนะครับโดยที่ a ไม่เท่ากับ0 a ไม่เท่ากับ0จะมีลักษณะเป็นเส้นโค้งที่เรียกว่าพาราโบลาเห็นไหม นะครับ ที่บอกว่า a ไม่เท่ากับ0เพราะอะไรครับถ้าสมมุติว่า a เป็น0ค่าตรงนี้ก็จะหายไป นะครับค่าตรงนี้ก็จะหายไปมันจะกลายเป็น y เท่ากับ bx บวก c ซึ่งนักเรียนจะคุ้นๆไหมครับมันจะเป็นสมการ เส้นตรงนะครับมันจะเป็นสมการเส้นตรงมันจะไม่ใช่สมการเส้นโค้งแบบนี้ โอเคนะครับนักเรียนก็น่าจะรู้จักนะครับฟังก์ชันกำลังสอง นะครับที่มีลักษณะเป็นเส้นโค้งที่เราจะเรียกว่าพาราโบลา ในเบื้องต้นแล้วนะครับส่วน เราจะเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับมันต่อแล้วเราสามารถนำไปใช้อะไรเดี๋ยวเรียนรู้ในคลิปถัดๆไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ